สวัสดีครับพี่น้องนะครับมาเจอกันอีกเช่นเดิมเช่นเคยนะครับกับช่องแสนสบายนะครับพระใหม่ ยอดนิยมนะครับ ครับสำหรับนะครับมื้อนี้นะครับผมก็มีนะครับ ชุดเบญจภาคีนะครับชุดเบญจภาคีนะครับของ หลวงปู่นะครับหลวงปู่พัดนะครับเป็นชุด รุ่นเบญจภาคีนะครับ100 ปีนะครับบารมีปุญญกาโมนะครับนะ มีอยู่พระนะชุดนี้มีพระอยู่5 องค์นะครับผมพี่น้อง นะสิมาได้มารีวิวนะครับให้พี่น้อง เฮาได้รับชมไป พร้อมๆกันนะครับ ครับสำหรับ มื้อนี้นะครับก็ได้มีโอกาสนะครับ ได้ปิดมานะครับ2 ชุดนะครับผมนะ ก่อนอื่นนะครับก่อนสิไปรับชมก่อนสิไป ติดตามกันนะครับ ก็ ผมก็สิ พูดถึงนะครับวัตถุประสงค์นะครับ ในการจัดสร้าง ชุดเบญจภาคี100 ปีนะครับ บารมีปุญญกาโมนะครับผมนะ วัตถุประสงค์นะครับจัดสร้างขึ้นนะครับเพื่อนำเงิน นะครับ ไปทำการจัดสร้างนะครับห้องน้ำนะครับวัดใหม่แม่ เรวานะครับหรือว่าวัดหลวงพ่องบากนะครับผมนะ จำนวน4ห้องนะครับนำรายได้ที่เหลือนะครับบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับวัดใหม่นะครับแม่เรวานะครับนะ วัดหลวงพ่องบากนะครับผมนะ เนี่ยมวลสารนะครับมวลสารที่ใส่จัดสร้างนะครับในชุดเบญจภาคี100 ปีนะครับบารมีปุญญกาโมนะครับนะใส่อุทัยฐานพระ นะและทำแนวชานหมากนะครับผมนะ นี่นะครับนะรายละเอียด เดี๋ยวผมสิไล่อ่านให้พี่น้อง ได้รับ ฟังนะครับนะ1นะครับนะ นี่นะครับเกศา2จีวร3ชานหมาก4ข้าวก้นบาท5เล็บนะครับ6พระผง หลวงพ่อกวยนะครับ ปี90ปี09นะขออภัยนะพี่น้องนะ7นะครับผ้ายันหลวงพ่อเดิม8นะครับเศษทองเหลืองนะครับพระองค์ยืนนะครับ องค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ9นะครับผงธูปและน้ำมนต์นะครับหลวงปู่เทศ นะครับวัดสะ ทะเลนะครับ10นะครับผงธูปและน้ำมนต์นะครับหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะครับ11นะครับสมเด็จพระมารดา100 ปีนะครับ12นะครับเกศานะครับ ผงธูปและน้ำมนต์นะครับหลวงพ่อชอุ่มนะครับวัดตะเคียนเลื่อนนะครับ นี่นะครับนะ เดี๋ยวผมจะไล่อ่านให้พี่น้อง ได้รับฟังนะครับก่อนจะไปเบิ่งนะครับ13นะครับ ชินราชนะครับกลีบบัวนะครับปี 2538 นะครับ งานที่ระลึกปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับลง วัดห้วยด้วนนะครับ14 ขุนแผนและ หลวงพ่อโตนะครับครบรอบ 60 ปีนะครับ ผงธูปและน้ำมนต์นะครับหลวงพ่อสุนทรนะครับวัดบ้านมะเกลือนะครับ15นะครับสมเด็จเกศชัยโยนะครับหลังได้เส้นหลวงพ่อพัดนะครับผมนะ16นะครับ ผงว่านพุทธคุณนะครับและน้ำมนต์นะหลวงพ่อเดชวัดสังฆมณฑลนะครับ17นะครับพระพุทธศรีสวรรค์นะครับนะ น้ำมนต์และ ผงธูปนะครับวัดนครสวรรค์นะครับ18นะครับเหรียญไม้นะครับศาลาเก่า100 ปีนะครับบารมีพันล้านนะครับผม19นะครับ ชานหมากห่ม ห่อจีวรรุ่นแรกนะครับชานหมากห่อจีวรรุ่นแรกนะครับมาเป็นมวลสารของหลวงพ่อพัดนะครับ20นะครับ ผงว่านพุทธคุณนะครับมากกว่า108ชนิดนะครับนะ จัดสร้างนะครับจัดสร้างนะครับทั้งหมด จำนวน100ลังนะครับผมนะจัดสร้างทั้งหมดจำนวน100ลังนะครับจัดสร้างโดยนะครับทีมงานนะครับทีมงานคุณหนุ่มชัยเดชนะครับผม เด็กวัดแดงพรมแดงนะครับเด็กวัดพรมแดงนะครับนะสต็อปเมืองมังกรนะครับศิษย์หลวงปู่พัดวัดห้วยด้วนนะครับนี่คือทีมงานที่เพิ่นจัดสร้างนะครับพี่น้องนะครับนะ นะครับ รายละเอียดนะครับชัดเจนนะครับผมการจัดสร้างนะครับรอยลังนะครับนะ ก่อน นะครับก่อนนะครับสิไปติดตามนะครับก็ รับชมนะครับฝากพี่น้องนะครับกด ไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องนะครับผมนะครับ ด้วยนะครับ มาเบิ่งนะครับรูปแบบนะครับของกล่องนะครับกล่องก็จะเป็นกล่องสีขาวนะครับผมนะ ปั๊มลายนะครับ รุ่นเบญจภาคี100 ปีนะครับบารมีปุญญกโมนะครับมีพระ หาองค์น้ำกันนะครับนะสมเด็จ พุทธจันโตนะครับพระรอดพระผงสุพรรณนะครับพระนางพญานะครับ แล้วก็พระซุ้มก่อนะครับผมนะ นะครับรูปแบบก็สิเป็นนะครับ กล้องกับมายีจังซี่นะพี่น้อง ใส่มาในกล่องกับมายีเลยนะครับผม สวยงามนะ ข้างในนี่ นะครับ เบิ่งนะครับเบิ่งฝาข้างในนี่นะครับ รุ่นเบญจภาคีนะครับ100 ปีบารมีปุญญกาโมนะครับผมนะครับ นี่นะครับ พระ เพื่อเป็นการเสียเวลานะพี่น้องเนาะเอามาเบิ่งไปนำกันเลยนะครับ องค์แรกนะครับ องค์แรกองค์กลางนะครับ องค์ใหญ่นะครับ สมเด็จนะครับ เป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จหลวงปู่โตนะครับผมนะ มาเบิ่งไปนำกันเลยนะครับ พี่น้อง เบิ่งเนื้อไปนำกันเลยนะครับผม นะครับ สวยนะครับ ผมสิส่องให้เบิ่ง เป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จปัด หน้าทองนะครับผม เป็นปัดหน้าทองนะครับนะ นะครับ เลขโค้ดอยู่ข้างนะครับ พี่น้องนะ เลขโค้ดอยู่ข้าง290นะครับนะ290เบิ่งเนื้อนะครับ เนี่ยละเอียดสวยงามนะครับผม เนี่ยเนียนนะครับ ข้างหลังนะครับก็อีฝังตะกรุดเงินนะครับผม ฝังตะกรุดเงินนะครับ เป็น ปั๊มนะครับหลวงพ่อพัดเต็มองค์นะครับเนี่ยนะครับ เป็น พิมพ์เต็มองค์นะครับครับเป็นสมเด็จนะครับ นี่นะครับ ปั๊มเจดีย์นะครับนะครับ ติดจีวรนะครับ หลวงพ่อพัดนะครับ ปุญญกาโมนะครับ วัดห้วยด้วน นครสวรรค์นะครับนะ ฐานพระนะครับฐานพระ อุชานหมากนะครับผม ฐานพระอุชานหมากนะครับ มาองค์ที่สองนะครับองค์ที่สองนะครับก็ จะเป็นนะครับพระ รอดนะครับ พระรอดนะครับ นี่นะครับ พระรอดนะครับพี่น้อง เนี่ยกล่องซูมแล้วนะครับ พระรอดนะครับนะ นี่นะครับ1098นะครับเลขโค้ดนะครับ นะ ติดจีวรนะครับ ปั๊มเจดีย์นะครับ นะเป็นยันพุทธซ้อนนะครับผมนะ เป็นยันพุทธซ้อนนะครับพี่น้อง นะครับ ฟังตะกรุดเงินนะครับผมนะครับหลวงพ่อพัดปุญญกาโมนะครับ วัดห้วยด้วนนครสวรรค์นะครับ อุชานหมากนะครับนี่อุชานหมากคือกันนะครับ นะ องค์ที่3นะครับผม มารับชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับองค์ที่3เป็นพระผงสุพรรณนะครับ พระผงสุพรรณนะครับ543นะครับเลขโค้ด นะ นี่นะครับ ปั๊มลายนิ้วมือหลวงปู่นะครับ ปั๊มลายนิ้วมือหลวงปู่ นะครับผม ติดจีวรนะครับ ตะกรุดเงินนะครับหลวงพ่อพัดปุญญกาโมนะครับ ปั๊มตาเจดีย์นะครับทุกองค์นะครับอุดชานหมากนะครับผม นะครับ อุดชานหมากนะครับ องค์ที่4นะครับผมองค์ที่4เป็น พระนางพญานะครับ เป็นพระนางพญานะครับผม นะครับ 9เลขโค้ดเอียงนะพี่น้อง เบิ่งผมที่2 994นะครับ หลังยันมินะครับติดจีวรนะครับตะกรุดเงินนะครับหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับ นะ นี่นะครับเนื้อพระ ปัดหน้าทองนะครับองค์นี้ปัดหน้าทอง ปัดหน้าทองทั้งกล่องเลยนะครับ นะ องค์ที่5นะครับนะองค์ที่5เป็น พระทุ่งเศรษฐีนะครับนะ หรือว่าพระซุ้มก่อนะครับ นี่ครับ นี่นะครับพระซุ้มกอนะครับ นะครับพี่น้อง สวยครับผมนะ เลขโค้ดนะครับ อันนี้มันเลข4หรือเป็นเลข8เนี่ยพี่น้อง นะครับ เป็นพิมพ์นะครึ่งองค์นะครับ ตะกรุดเงินนะครับผม ปั๊มเจดีย์เป็นพิมพ์ครึ่งองค์ติดจีวรนะครับผม หลวงพ่อพัดนะครับปุญญกาโมนะครับ วัดห้วยด้วนนครสวรรค์นะครับผม สวยงามนะครับ นะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ นักสะสม บ่ควรพลาดนะครับผมนะ เป็นอีกรุ่นนะครับที่บ่ควรพลาดนะครับนะสำหรับท่านที่ชอบสะสมพระเครื่องนะครับ ของหลวงปู่พัดนะครับผมนะ นะพี่น้องนะครับท่านใดสนใจนะครับผมมีแบ่งปันอยู่นะครับนะติดต่อมาใต้คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมสิส่งลิงก์ไลน์นะครับให้พี่น้องนะครับ ได้สอบถามนะครับผมนะหรือว่าจะ โดยตรงนะครับได้สอบถามโดยตรงนะครับผมนะ ก็จะประมาณนี้นะครับโดยรวมนะครับ นะกองกำมะหยี่นะครับผม มีหลายเนื้อหลายรุ่นนะครับให้ได้รุ่นกันนะครับในพระรุ่นนี้นะครับนะ สุดท้ายนี้นะครับผมก็ ขอฝากนะครับให้พี่น้องนะครับกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ทางช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปนะครับรีวิวพระให้พี่น้องได้รับชมนะครับนะ ก่อนจากกันนะครับพี่น้องก่อนจากกันนะครับท่านใดที่เขามารับชมนะครับก็ขอให้พี่น้องนะครับเฮงๆรวยๆนะครับนะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับผมนะ ครับเอาไว้นะครับ คลิปหน้านะครับมาพ้อกันใหม่นะครับนะว่าผมสิหาพระรุ่นใดมาให้พี่น้อง ได้รับชมนะครับติดตามกันนะครับผมนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ